สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธีรยาพัฒน์ เรืองรุ่งชัยกุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 เลขที่ 14 โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ทุกๆคนคงเคยคิดนะคะว่าเวลาของเรานั้นเนี่ยผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ในปัจจุบันนี้ในโลกที่ทุกอย่างเนี่ยผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันวันหนึ่งผ่านไปเพียงแค่ชั่วพริบตา กว่าเราจะทราบถึงเวลาอันมหัศจรรย์ที่เราได้สร้างขึ้นมา มันก็กลายเป็นความทรงจำเสียแล้วค่ะ ทำไมเราไม่ลองถอยหลังมาสักหนึ่งก้าว และลองมองภาพรวมดูว่าเราได้ใช้เวลาเหล่านั้นอย่างคุ้มค่าหรือยัง มนุษย์ค่ะเป็นสรรพสิ่งในโลกนี้นะคะ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่อย่างตลอดเวลา ใช่แล้วค่ะ เปลี่ยนแปลงอยู่อย่างตลอดเวลา ทุกสิ่งบนโลกนี้ค่ะล้วนแต่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดค่ะ ไม่ว่าจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตาม มนุษย์ค่ะก็จะประสบพบเจอกับการเกิด แก่ เจ็บ แล้วก็ตายทุกๆคนค่ะ พอเราลองมองแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราได้ใช้เนี่ยมันดูมีค่าขึ้นมาสักนิดหรือยังคะ คุณอาจจะคิดว่าเวลาที่เราได้ใช้อยู่ตอนนี้นะคะมันดูมากโห ยาวนานเหลือเกิน ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด แต่ถ้าเราลองเอาเวลาทั้งหมดตั้งแต่ที่โลกได้ถือกำเนิดขึ้นมา ให้จัดอยู่ในสัดส่วนเล็กๆประมาณ 24 ชั่วโมง แต่เวลาตั้งแต่ที่มนุษยชาติได้ถือกำเนิดมา มันมีเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้นค่ะ 3 วินาทีเท่านั้น เวลาที่เราได้ใช้มันดูน้อยเหลือเกินใช่ไหมล่ะคะ ฉันอยากให้คุณลองมองย้อนกลับมาคิดว่า คุณได้ใช้เวลาอันน้อยนิดนี้อย่างมีค่าหรือยัง ฉันเชื่อค่ะว่าทุกๆคนที่ฟังอยู่ณที่นี้ คุณเคยมีช่วงหนึ่งที่เคยคิดนึกย้อนกลับไป เสียใจว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างเต็มที่ ทำไมเราไม่ทำอย่างโน้น ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ ทำไมเราไม่ทำอย่างโน้นในช่วงเวลานี้ แล้วทำไมเราไม่ทำอันนี้ในช่วงเวลานั้นค่ะ ถ้าฉันนะคะก็จะบอกกับทุกคนว่าเราเนี่ยไม่สามารถแก้ไขความรู้สึกเหล่านั้นได้ เราก็จะจมปักกับความรู้สึกเหล่านั้นค่ะ แต่ถ้าเราสามารถทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นไม่สามารถเกิดเพิ่มขึ้นอีกล่ะคะ ด้วยการที่เรามองเห็นค่าของเวลาในทุกวินาที ใช้ทุกวินาทีของเวลาให้มีค่ามากที่สุด ตื่นขึ้นมานะคะราวกับว่ามันเป็นวันสุดท้ายของชีวิต เมื่อถึงบั้นปลายชีวิต เราจะได้ไม่ต้องมานึกย้อนเสียใจค่ะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทำเต็มที่ที่สุดเลย สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนลองย้อนกลับไปคิดดูค่ะ ว่าจะใช้เวลาที่มีอย่างคุ้มค่าอย่างไร จะใช้เวลาที่มีเหล่านี้ให้คุ้มอย่างไร เราจะทำสิ่งที่เราไม่กล้าทำในตอนนี้เลยได้ไหม หรือว่าเราเนี่ยต้องรอให้เวลามันหมดไปก่อนแล้วเราถึงจะกล้าทำ เวลานั้นไม่เคยรอใคร ขอบคุณค่ะ